ครับสวัสดีคนดูทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BOKALA GAMER นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเสียอะนะครับผมช่องยศพัฒน์
ส สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับก็วันนี้พี่มาแจกรถนะครับผมพี่กับเสียอะจะมาแจกรถเป็น อ่าวิกเตอร์ ห้าร้อยกระบะสามมิตร ตามที่ทุกคนโหวตมานะครับผมเนี่ยเป็นคันนี้นะครับแต่งสไตล์แบบ เขาเรียกว่าทรงอะไรนะเสีย ทรงรวมเนาะ
โซนนครถมพี่
นครปฐมบอก
ใช่มันเป็นโซนนครถมใช่ครับแต่งเต็มครับ
ครับแต่งเต็ม ออปชั่นโดยประมาณก็จะ มี ไม่เยอะไม่เยอะเหมือนไม่เยอะเหมือน สองเค นะ แต่ว่าลูกเล่นนะมันจะเยอะกว่ามันเป็นรถอันนี้ก็ด้วย ก็จะมีผ้าใบ ไฟวิ่ง ยกหัวนะครับผมลงคุณขยับซ้ายตบเปิดประตู นี่นี่ออปชั่นมีประมาณ ประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ย มีไฟสเต็ปครับ มีประมาณนี้แหละแต่สามชา ล้อจีบล้อจีบล้อจีบบางเฟรมเหมือนเดิมครับผม ก็วันนี้ไม่ได้มาวิ่งงานนะพี่จะมารีวิวรถคันนี้แจกแล้วก็เดี๋ยวจะมาวิ่งแข่งกับเสียอะ เห็นน้องๆถามมาหลาย คลิปแล้วว่าอยากให้พวกพี่วิ่งแข่งกันสนามแข่งวันนี้เสียอะก็จัดหามาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในสนามแข่งกันเลยครับผม เดี๋ยวให้เสียอะนำเลยครับ เอาแบบเครื่องเดิมๆเลยสองสองคันนี้แบบเครื่องเดิมๆแต่งใครแต่งมันอะ
ผมไป ไปถูกกันแล้วพี่สนามแข่งนี่
สามแปดทั้งสองคันนะครับวันนี้สามแปดทั้งสองคัน
นะครับ เดี๋ยวขอตั้งขอตั้งอันนี้ก่อนนะทุกคนขอตั้ง ค่าหมดเกียร์ก่อนนะครับ
อ่า มีสามแปดทั้งสองคันเลยแต่ของเสียจะเป็น สามแปดเครื่องใหม่วางเครื่องใหม่แล้วก็ remap เครื่อง อันนี้ของเสียอะ remap เครื่อง แต่ของเราจะเป็นเครื่องเดิมๆครับผมสามแปดแต่ก็แรงอยู่นะแรงอยู่แรงอยู่ โอเคครับให้เสียอะนำเลยครับผม ซ้ายหรือขวาครับ
นะครับทางนี้ครับพี่
นี่เขา มีไฟด้วย เราก็เปิดเหมือนกันครับไฟสเต็ป
ทางนี้ครับพี่
ไฟสเต็ปนี้ พี่ให้เครดิตน้องน็อตนะครับผมน้องน็อตช่วยทำนะครับนี่ น้องๆ เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี ทีมงานเสือกินเต่านี่นะครับ
ว่าทางไหนฮึสนาม
เดี๋ยวเราตามเสียไปเลย แบบนี้น่าเล่นมากเลยนะคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รีวิว map ให้ดู มันจะมีแข่งรถ แล้วก็มีอะไรนะเสียแข่งไถนาเนาะ
ใช่ครับมีแข่งไถนามีมอเตอร์คอร์สครับผม
นี่ มีแข่งไถนามีมอเตอร์ครอสนี่ แบบน่าเล่นมากแบบนี้ แล้วก็มีแข่งขนฟางใช่ไหม
ใช่ครับนี่แข่งคนฟางอ่ะพี่
แข่งตัดหญ้าคือแบบอู้น่าน่าเล่นมากอะมีหลายแข่งอะมีหลายแข่ง มันมีอ่าตัวลูกด้วยนะมันมีตัวลูกด้วยตัวลูกก็จะเป็นแบบ เดิมๆแหละเหมือนเหมือนที่เห็นทั่วๆไปแหละ
นี่ครับพี่มาพี่มาทางหน้าเลยได้ครับ
ไม่เป็นไรครับอ้อมตาม
ไปครับไปครับ
อ้อมตามระเบียบนะครับ ขออนุญาตวิ่งลัดสนามฮะ มันมันมีรถด้วยเหรอ
ใช่พี่มีรถด้วยครับ
เราเอา มันยาวเท่ากันไหมเอาเอาท้าย ท้ายเอาท้าย อ้าวติด เอาท้ายเสมอเส้นเนาะ
ใช่ครับ
three two one go นะครับ ออกตัวอย่างช้าคนดู อืม ไม่ไหวแล้วเอาแบบปกติดีกว่า นะครับตามทันยังไงก็ตามทัน เราจะเสียจังหวะตอนเลี้ยวนะอืมไม่ไม่ไม่ชำนาญเหมือนเสียอะ
นี่ครับ
นะครับร้อยยี่ครับผมร้อยสามสิบครับตอนนี้ อู้หลุดสนามเลยนะ อืมทำสามแปด
ต้องรีบ
เครื่องแต่งมันได้ครับผม
ต้องเราต้องรีบหนีทุกคนเผื่อเราเสียจังหวะครับเดี๋ยวพี่ก็ตามทันครับ
ทางโค้งนี้ไม่สู้เสียจริงๆครับทางโค้งอ่ะ
ไม่เบรกก็โค้งหนึ่งอะพี่ ทางตรงผมไม่สู้พี่ทางโค้งนี่ผมขอกินก่อนละกันครับ
ทุกเกมเลยนะผมผมเล่นทางโค้งนี่ผมเล่นไม่สู้เสียอะทางโค้งอะหลุดทุกโค้งอ่ะ เสียเขาสายยูโรไง
อเมริกันเข้าเส้นพี่ที่อเมริกันนี่โค้งโค้งกินหมดทุกโค้งอ่ะ
พี่นี่หลุดหมดทุกโค้งอ่ะ กี่รอบครับเสีย
อ่าขอนอก ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับน้องๆน้องๆโหลดรถคันนี้ไปน้องๆอย่าเอาไปขายต่อหรือว่าอย่าเอาไป งัดกันนะครับผมพวกพี่แจกพวกพี่แจกให้พวกพี่อยากให้น้องๆเอาไปเล่นกันนะครับผมไม่ใช่เอาไป
ไม่ได้ใช่ครับ
สร้างผลประโยชน์ให้กับตัวของน้องๆนะครับ
ใช่ ไม่ต้องไปแปลง
พวก
ไม่ต้องไปเอ่อไปแปลงหรือไปงัดไปอะไรนะฮะ
ใช่ครับพวกพี่แจกให้เล่นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับผมไม่เอาไป แสวงหาประโยชน์ส่วนตนนะครับ เฮ้ยคนเราจะแพ้ทางโค้งนะนี่ เอ้ยเราจะแพ้ทางตรงนะนี่
นี่ ไล่เสียมาแล้วครับทางตรงเราไล่เสียมาแล้วครับ เอ้ยเอ้ย
เออโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย เรียบร้อย
มันไม่ใช่รถมอเตอร์คอร์สนะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
มามาเราต้อง
ไงปางงาง
เรา เราต้องแซงเสียเราต้องแซงเสีย กี่รอบครับเสีย
ได้หมดครับพี่
มามามาใหม่อีกรอบมาใหม่อีกรอบ
นี่ไงพี่เอาเลยไม่ต้องเบรกเอาไปเลย
ได้ไปครับผม มาเรา
ทางตรงพี่ได้เปรียบหน่อยนึง
ชินชินทางแล้วรอบนี้
ทางตรงพี่ได้เปรียบหน่อยนึง ผมไม่ได้เอาเครื่องแต่งมาเฉยๆหรอกแล้วผมเอาเครื่องแต่งมานี่พี่สู้ผมไม่ได้หรอกนะ
อ่ายังไงเราก็ไล่ตามทันครับ ยังไงเราก็ไล่ตามทันครับ
โอ้โหมีการลัดสนามด้วย มีการลัดสนามด้วย โอ๊ย อ๋อติดอะไรอ่ะ อ๋อแสดงมันลัดแสดงแสดงว่ามันลัดสนามมั่วๆไม่ได้นะพี่
อ๋อ ไม่ได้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 
แบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณทำแบบทำมาดีเกินนี่ไงจริงด้วย เราได้เราได้แค่นิดเดียวอ่ะเนี่ยไม่ไม่เกินสองเนี่ยพี่ถ้าเกินสองคือลัดไม่ได้เลยนะ
ไม่เราเราอย่าตกหล่นไปเยอะไง นี่ยังไงเราก็ชนะครับคุณคนดู
อ๋อถือว่าเป็นทริคครับถือว่าเป็นทริคใหม่ครับเป็นทริคใหม่ครับ ทริคใหม่ครับคุณ
ก็คือคลิปคลิปนี้ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นสาระอะไรนะครับคนดู
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ มีได้สาระพี่นี้
เน้น เน้นเน้น มาแจกเฉยๆครับมาแจกมาแจก ก็คนติดตามช่อง ช่องนี้ด้วยครบ สามพัน คนติดตาม แล้วก็ช่องดำ ช่องดำคนติดตามครบ หนึ่งพัน นะครับผมเอามาแจกใส่กันเลย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม พี่ก็มาแจกคันอ่าสามเขาเรียกอะไรนะสามแปดใช่ไหมเสีย
เอฟ
ใช่ครับสามแปดฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อยตามที่น้องๆโหวตเข้ามานะครับผม ก็มาแจก <coughs> ให้น้องๆไปเล่นกัน ก็อย่างที่เสียแจ้งไปนะครับขอร้องน้องๆอย่าไปงัด อย่าเอารถไปขายอย่าเอารถไป อะไรอะแลกเปลี่ยนไปงัดเอาอะไรไปขายนะครับผมทุกอย่าง มันมีต้นทุนของมันแต่พวกพี่เนี่ยเอามาแจกให้น้องๆได้เล่นกันนะครับผม
ใช่ครับ
ครับผมก็
ผมพี่อยากให้ประโยชน์ส่วนรวมนะครับผมอย่าเอาไปแสวงหาประโยชน์ส่วนตนกันนะครับรบกวนนะครับทุกคน
ใช่ครับผม ก็สำหรับน้องถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้พี่ด้วยก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ